รถยนต์ที่ผ่านการลุยน้ำมาต้องดูแลอย่างไรกันดีครับ ใจเย็นๆนะครับ ฟังทางนี้ก่อน อย่างแรกต้องล้างรถก่อนครับ ควรฉีดน้ำเข้าไปในบริเวณใต้ท้องรถ และซุ้มล้อเพื่อล้างเศษทรายต่างๆ หรือขยะต่างๆที่ติดอยู่ครับ จากนั้นสำรวจน้ำมันเกียร์ว่ามีสีผิดปกติหรือไม่ เช่น ถ้ามีลักษณะคล้ายสีชาเย็น แสดงว่าต้องมีน้ำเข้าไปอยู่ในระบบเกียร์แล้วล่ะครับ ที่สำคัญตรวจสอบพื้นพรมในรถว่ามีน้ำอยู่หรือไม่ ถ้ามีน้ำขังอยู่นะครับต้องรื้อพรมออกครับถึงแม้ว่าพรมนั้นเราจะซับจนแห้งแล้วก็ตามครับเพราะเชื้อโรคต่างๆก็ยังสามารถค้างอยู่ได้เพราะระบบปรับอากาศในรถนี่แหละครับที่ทำให้เชื้อโรคต่างๆเหล่านี้เจริญเติบโตและเกิดการหมุนเวียนกลับไปกลับมาอยู่ในรถของเรานั่นเองนะครับ
สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง